ทีเนี้ยการเยียวยาน่ะมันเรื่องละเอียดอ่อน แต่ถ้าจะแชร์ได้แชร์ได้ในตรงที่ว่า มันต้องผ่านการเชื่อมโยง คือมันต้องรู้ก่อนว่า เออ จริง ๆ แล้วฉันมีอีกตัวตนหนึ่งที่อยู่ข้างในนะ ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อน่ะ แล้วอยู่ๆมาฟังบอกว่า เออ เขาบอกว่าให้เยียวยาแล้วไปนั่งนึกเยียวยา มันมันไม่ได้ง่าย ๆ อย่างนั้นนะ มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นการใช้อารมณ์ความรู้สึกนะทุกคน แต่กว่าจะกว่าจะเยียวยาตัวเองได้อะต้องผ่านแบบว่า เราเชื่อว่า เราเชื่อว่าคนข้างในอะได้ยินเสียงเราแล้วอะ อ่า อย่างเงี้ย แต่ถ้าทุกคนแบบยังไม่เข้าใจยังไม่เก็ตอะ มันต้องมันมันจะข้าม ข้ามว่า เอออยู่ๆเรามานั่ง healing ตัวเอง เขาบอกให้ healing มันไม่ใช่ มันต้องผ่านการเชื่อ ผ่านการแบบเชื่อตัวเอง ผ่านการคุยกับตัวเองมาระยะหนึ่งก่อน มันถึงจะเชื่อว่า เออ เราเจ็บเรื่องนั้น เราเจ็บเรื่องนี้นะ เรายังคาเรื่องนั้นอยู่ เรื่องอะไรก็ตามที่ทุกคนใช้ชีวิตไปอ่ะ แล้วมันติดคำว่าติดหมายถึงอยู่ๆเฮ้ยเรื่องปมวันนั้นมันขึ้นมา นั่นน่ะ นั่นน่ะ คือถ้ามันยังมี ถ้ามันยังเรายังรู้สึกเสียใจกับวันนั้นอยู่นะ นั่นแหละที่ทุกคนต้องเยียวยา